MindMeister ที่เป็น plan เสียเงินนะครับก็สามารถจะทำอะไรได้มากขึ้นครับและตอนนี้ผมก็ใช้ plan Personal อยู่ ในวิดีโอนี้จะแสดงการส่งออกและการพิมพ์ mindmap ใน MindMeister นะครับ ในการจะส่งออก mindmap นะครับให้คลิกไปที่ปุ่มนี้ แล้วก็คลิกไปที่ Export plan ที่เป็น Personal นะครับก็สามารถจะส่งออก mindmap เป็น PDF ได้เป็นไฟล์ภาพได้นะครับ สามารถจะส่งออกรูปแบบ mindmap อื่น ๆ ที่เราสามารถจะนำไปใช้กับโปรแกรมอื่น ๆ ได้นะครับ เริ่มต้นกันที่การส่งออกเป็นไฟล์ PDF นะครับ ก็มาที่ Common File Format นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ Portable Document Format นะครับ จากนั้นก็ไปเลือกกระดาษที่เราจะใช้นะครับ หมายถึงว่าส่งออก mindmap ให้พอดีกับกระดาษขนาดไหนนะครับ ขนาด A3 A4 นะครับ ก็เลือกไป จากนั้นก็ไปเลือกการจัดกระดาษว่าแนวตั้งหรือว่าแนวนอนนะครับ แนะนำว่า mindmap เนี่ยให้พิมพ์เป็นแนวนอนนะครับ ว่าถ้าเลือกเป็นแนวนอนเนี่ยมันจะพิมพ์ได้เยอะนะครับ หลังจากที่เลือกไปแล้วนะครับ เราก็คลิกไปที่ Export จากนั้นก็เลือกว่าจะเก็บเอาไว้ที่ Google Drive หรือว่าที่คอมพิวเตอร์ของเรา ในที่นี้ก็จะเลือกเป็น My Computer นะครับ เก็บเอาไว้ที่คอมพิวเตอร์เรา เมื่อส่งออกเสร็จก็จะดาวน์โหลดเป็นไฟล์ PDF เนี่ยมาเก็บเอาไว้ที่คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เมื่อเราเปิดขึ้นมาหน้าแรกเนี่ยก็จะเป็น mindmap นะครับ เราสามารถจะนำไปพิมพ์ได้ ถัดมาก็จะมี outline ออกมาด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราจะใช้ในการทำเป็นคอร์สเนี่ยเราก็จะเห็นข้อมูลปรากฏเหมือนกับเป็นรายการคอร์สเลยนะครับ และที่สำคัญในกรณีที่เรามีการใส่โน้ตหรือว่าใส่ความเห็นเข้าไปนะครับ ในหัวข้อไหนเนี่ยมันก็จะมีข้อความที่เป็นโน้ตหรือว่าเป็นความเห็นในหัวข้อนั้นๆ ปรากฏขึ้นมาด้วยนะครับ เราก็สามารถจะนำไปอ้างอิงอะไรต่างๆได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีแรกนะครับ ถัดมาเราก็สามารถจะส่งออกเป็นรูปภาพได้นะครับ เลือกมาที่ Image File จากนั้นก็เลือกว่าจะบันทึกหรือว่าส่งออก mindmap เนี่ยเป็นไฟล์ PNG หรือว่า JPEG นะครับ ในที่นี้ก็จะเลือกเป็น PNG จากนั้นก็คลิก Export แล้วก็เลือกเก็บเอาไว้ที่คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เมื่อส่งออกเสร็จก็จะดาวน์โหลดเป็นภาพออกมา เมื่อเราเปิดขึ้นมานี่ก็จะเป็น mindmap นะครับ ที่เป็นไฟล์ภาพ JPEG ที่เราส่งออกมา เราสามารถ จะส่งออกเป็น mindmap อื่นๆก็ได้นะครับ อย่างในตัวอย่างนี้ต้องการจะส่งออกเป็น mindmap เอาไว้ใช้ในโปรแกรม Xmind นะครับ ซึ่งก็เป็นโปรแกรมทำ mindmap อีกโปรแกรมหนึ่งนะครับ เราก็สามารถจะทำได้นะครับ เลือกมาที่ Xmind จากนั้นก็คลิกไปที่ Export แล้วก็เลือก เก็บเอาไว้ที่คอมพิวเตอร์ของเรา ครับ จากนั้นก็ส่งออกมานะครับ จะเป็นไฟล์ .xmind ซึ่งเราก็สามารถจะนำไป เปิดด้วยโปรแกรม Xmind ได้นะครับ ถัดมาเราสามารถจะพิมพ์ mindmap ออกมา ทางเครื่องพิมพ์ได้นะครับ ก็เลือกไปที่ print จากนั้นก็เลือกว่าเรา จะพิมพ์ บนกระดาษแบบไหนนะครับ ให้พอดีกับกระดาษ A3 A4 ก็เลือกไปนะครับ จากนั้นก็ไปเลือก การวางกระดาษว่าเป็นวางแนวตั้งหรือว่าแนวนอนนะครับ จากนั้นก็ เลือกไปที่ Print Map Background สำหรับพิมพ์พื้นหลังของ mindmap ด้วยนะครับ จากนั้นเราก็คลิกไปที่ Continue หลังจากที่ส่งออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะแสดงกรอบโต้ตอบแบบนี้นะครับ ซึ่งเราก็สามารถจะมาปรับแต่งได้นะครับ เลือกเครื่องพิมพ์ว่าจะพิมพ์ที่เครื่องไหนหรือว่าจะพิมพ์เป็นไฟล์ PDF ก็ได้นะครับ จากนั้นก็ พิมพ์ลงไปนะครับ ในกรณีที่เป็น mindmap ที่มีพื้นหลังสวยๆสีต่างๆ ถ้าพิมพ์ออกมาเนี่ยอาจจะเปลืองหมึกเยอะ และต้องการจะให้ พิมพ์ เฉพาะ ข้อความเท่านั้นเนี่ย ในกรณีที่เป็นพื้นหลังทึบๆแบบนี้นะครับ แนะนำ ก่อนที่จะพิมพ์นะครับ ให้เปลี่ยนธีมก่อน ให้เปลี่ยนเป็นธีมปกติแบบนี้ก่อน จากนั้นถึงจะไปสั่งพิมพ์ แล้วถ้าเกิดว่า ไม่เปลี่ยนจะเป็นอย่างไร ครับ จะมีปัญหานะครับ ก็คือในกรณีที่เรา พิมพ์แล้วใช้พื้นหลังเนี่ยมันจะเปลืองหมึก แต่ถ้าเกิดเราพิมพ์แล้วไม่ ใช้พื้นหลังเนี่ย ข้อความมันจะไม่มีนะครับ แบบนี้ อันนี้ก็คือมีพื้นหลัง แต่เราเลือกที่จะไม่พิมพ์พื้นหลังเพราะกลัวเปลืองหมึกนะครับ เวลาที่ สั่งพิมพ์ไปแล้วเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้นะครับ เปลี่ยนสีอะไรก็ไม่มีผลคือมันจะไม่มีข้อความ เพราะฉะนั้นให้ ไปเปลี่ยนเป็นธีมอื่นก่อน แล้วก็ไปพิมพ์นะครับ ก็จะมีข้อความตัวหนังสืออะไรต่างๆ ปรากฏปกตินะครับ ครับนี่ก็จะเป็นการส่งออก mindmap แล้วก็การพิมพ์ mindmap ออกมานะครับสำหรับแพลนเสียเงินนะครับ